วัตถุ มวล 4 กิโลกรัม เคลื่อนที่ไปทาง ด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาทีไปทางขวา ส่วนมวล 6 กิโลกรัม เคลื่อนที่ในทิศตรงข้ามด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาที จงหาความเร็วจุดศูนย์กลางมวลของระบบมวลทั้งสอง เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องวาดรูปก่อนเพื่อง่ายในการทำโจทย์นะครับ มวล 4 กิโลกรัมเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที มวล 6 กิโลกรัมเคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาที โดยเรากำหนดทางขวาเป็นบวกนะครับ VCM ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ จุด CM ของระบบนะครับ โดยโมเมนตัมของระบบเนี่ย จะเท่ากับโมเมนตัมย่อย ก็คือ โมเมนตัมแต่ละตัวคูณ mv นะครับ ระบบก็คือ4บวก6คูณกับ VCM จะเท่ากับ4คูณ10บวก6คูณกับต้องเป็นลบนะครับ เนื่องจากเรากำหนดทางขวาเป็นบวก จะได้ว่า VCM จะเท่ากับ 40 ลบ 30 หาร 10 เท่ากับ 1 เมตรต่อวินาที ครับ เรามาทบทวนดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยจะอ่านโจทย์ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ วัตถุมวล 4 กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ไปทางขวา ส่วนมวล 6 กิโลกรัม เคลื่อนที่ในทิศตรงข้ามด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาที จงหาความเร็วจุดศูนย์กลางมวลของระบบมวลทั้งสอง แล้วก็มาดูกันครับ เราก็วาดรูปออกมา แล้วกำหนด CM ขึ้นมา แล้วก็สูตรก็คือ P ระบบจะเท่ากับ P ย่อย ระบบก็คือ4บวก6ก็คือมวล 10 นะครับ คูณกับ VCM จะเท่ากับ 4 คูณกับ 10 บวกกับ 6 คูณกับ 5 แต่เนื่องจาก 5 เป็นทิศทางซ้าย เรากำหนดทางขวาเป็นบวก จึงต้องใส่เครื่องหมายลบ จะได้ VCM ออกมาเท่ากับ 40 ลบ 30 หาร 10 เท่ากับ 1 เมตรต่อวินาที เป็นคำตอบของข้อนี้ครับ